ไปค่ะไปค่ะวันนี้ฝนจะพาทุกคนไปเดินจ๊อดแฟร์ที่เปิดใหม่แถวแดนเนรมิตกันนะคะ ติดเซ็นทรัลลาดพร้าวติดรถไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ฝนก็มาถึงแล้วค่ะ ใครจะมาก็นั่งรถไฟฟ้าลงเซ็นทรัลลาดพร้าวได้นะคะ แล้วก็มาค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ ลมเย็นสบายมาก ตลาดนี้ก็เปิดตอนเย็นนะคะ เขาก็จะมีเต็นท์อาหารให้เดินซื้ออาหารมานั่งทานได้นะคะ ก็จะมีรถมีอะไรจัดสถานที่ให้ถ่ายรูปแบบสวยๆเลยนะคะ ฝนก็ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ฝนก็ขอเดินซื้ออาหารมานั่งทานกับเพื่อนๆก่อนนะคะ อันนี้คือเล้งภูเขานะคะ โหใหญ่อลังการมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝนก็ฝากทุกคนกด ติดตามกดหัวใจ ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ แล้วมาคอยดูกันนะคะว่าฝนจะทำคลิปอะไรต่อไป อันนี้ฝนก็ ขอซื้อปลาหมึกย่างไปทานกับเพื่อนๆก่อนนะคะ โหปลาหมึกไข่ปลาหมึกตัวใหญ่มาก ไข่เน้นๆ ปลาหมึกมีให้เลือก เยอะมากเลยค่ะ ว่าจะเอาอะไร ปลาหมึกไข่ปลาหมึกอะไรปลาหมึกหนวด แล้วก็หนวดปลาหมึกโหเยอะแยะมากเลยค่ะ ใครอยู่แถวเซ็นทรัลเสนามอเกษตรก็มาเดินได้นะคะ เขาเปิดตอนเย็นนะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะเลยนะคะ ให้เลือกทาน ให้เลือกซื้อไปนั่งทานกันกับเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ก็ เย็นดีค่ะ ไม่ร้อนเท่าไหร่ ฝนก็ขอซื้อหม่าล่าไปนั่งทานกับเพื่อนๆอีกก่อนนะคะ หม่าล่าก็เยอะแยะมากให้เลือกว่าจะ ทานอะไรค่ะ น่ากินมาก ก็มีเต็นท์พวกเสื้อผ้ามีของกินเยอะแยะเลยนะคะ ให้ทุกคนเลือก ทาน ฝนก็ขอ กินหม่าล่าก่อนนะคะ หม่าล่าเขาก็ อร่อย รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ